โอเค โอเค มาเลยครับ มาเลยครับ มา อะไรอะไร เมื่อกี้ก็ผ่านไปแล้วนะ คือ ผมจะไล่ไปทีละเรื่อง
Left, right, left, right.
ละลี ปลา ปลีเหมือนเดิมเลย
That's how you do it. Up, down.
ผมผ่านแล้วนะ
Down.
ปลา ปลูปลาปลู
That's how you do it. Left, up, down, right.
ทุกคนน่าจะแปลก ปลา ปลี ปลา โอ้โห ผมพลาด รู้ไหม อะไร
Down, right.
ก็ผม โอ้ ผมลืมดูสีมัน ปูปลาโปมา ปลาปลา ลูปูปลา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  ปลา อู้จริงๆเลย ที่จริงมันควรตายไปแล้วนะ ไม่รู้เป็นไร โอเค ไปต่อ ไปเลยครับใช่ไหม ดูเลย
Three,
อีกแล้วเหรอ
one, go.
ไม่จริงมันควรไปนะ ไปดูก่อนเป็นอะไร อ่ะ ง่ายๆเลย วันนี้จะมาตะลุยแดน เพลงสาม วิตตี้ มา เลย ปีโก้ปะทะวิตตี้ แต่ก็เห็นเป็นบอลเฟนะ
กำลังจะเข้าไปส่งนะพี่
ปีปีปาตูปีปีปีปาตู โอ้โหมาทีแรกก็ตายเลย
เออพอดีน่าจะเจอกันอยู่ผมก็ อยู่ทุ่งโพอยู่เลย อ๋อ เพิ่งไป
อะ
อ๋อเพิ่งไปเหรอครับ
เพลงหนึ่งยังไม่รอด
ได้ครับ
บอกตรงๆ
โอ้เยอะเหมือนกันพี่
ตึงตึง
ครับ
ตึงตึงตึง
พอดีกุ้งเขาจะใช้รถอ่ะนะเขาจะไป
ตึงตึงตึง
โรงพยาบาลสนาม
ตึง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 
เขาจะเอาไปส่งก่อน
ปีปาปาปลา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 ลี
ไม่งั้นก็
ไม่รอด
โอนให้กุ้งก็ได้
ไม่รอดจริงๆครับ
หรือว่ายังไงก็ได้ ครับ
รอดจริง แอะ
ได้ครับได้ครับได้
แอะโดยเส้นแดง โอเค เพลงมากันเลยท้าทายมากมา โหมด hard ที่จริงผมไม่อยากเล่นโหมด hard
3, 2,
ใช้อะมา ตึงดึงตึงตึงตึงดึง ตึงตึงดึง โอ้ ทีแรกก็แตกไปเลย ก็มันโหด ผมไม่ค่อยถนัด A B C ตรงไหน x2 มาดูกันว่าจะเป็นตัวอะไร นะจำไม่ได้ละ
Three, two, one, go!
กะปิ อยากกินกะปิ คนละเรื่อง เลย ตึ๊ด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  ปีป ปั๊มให้หมดเลย มันจะเริ่มนี้ใช่ไหม เนี่ย เปลี่ยนลูกศร
Three, two, one,
โอเค ค่อยดีนะ ลูกศรแบบเนี้ย แต่ผมก็ต้องไปเปลี่ยน อยากเกิด แล้วดูมันอยู่ข้างล่างด้วยผมไม่ถนัดเลย ต้องเป็นที่กดอะ เปลี่ยนให้หมด เราเล่นอันนี้ มาลองกัน อ่ะเพลงนี้เลย หนึ่งเพลง
Two,
เออค่อยดีนะ ผมชอบ ดี ผมจะได้กด
Left, right, left, right. B, R, B. That's how you do it. Up, down, up, down.
ปา ปู ปา ปลู
Left,
ดีนะ
up, down, right.
ปี ปา ปลู ปลา
Down, down,
โอเค
up.
ผมพอใจแล้ว เป็นแบบนี้ผมชอบเลยครับ ใช่ผมอ่ะ ท้าทายกับ ไอ้จำไม่ได้ จริงไม่ท้าทาย ท้าทายจริงๆ ที่จริงมันต้องมีป้ายก่อนนะ ฮะจะบอกแล้วว่า <coughs> มันไปครับ มันไป มันไปครับ อะไรอ่ะทำไมสนุก ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ใช่อยู่ดีๆมาไอ้นี่นะหลอก บึ้ม ไป ยาวๆ ยาวๆเลย ชอบปรับ แบบนี้มันไม่ดี แบบนี้ดีกว่า จำได้ไหมว่ามันจะโหมดไหนอีก โอ๊ย
Three, two, one, go.
มา คืออะไรอะ ทิกกี้ เออกว่าจะจำชื่อได้ ทิกกี้ ไปเลย คือยาวมาก